ถูกหลอกแน่แล้วแจ้งความค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระพุทธบาทสระบุรีนะคะเมื่อวานคุณทัชยาปทุมสารอายุ 21 ปีอยู่ในชุดเจ้าสาวเลยค่ะไปกับคุณแม่คุณภาวนาประชุมสารอายุ 40 ปีแล้วก็ญาติและเพื่อน 10 กว่าคนไปแจ้งความตำรวจที่สภ.เมืองลพบุรีนะคะไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายณัฐพัฒน์โฮลานอายุ 29 ปีเป็นแฟนหนุ่มทำงานอยู่ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีฐานหลอกลวงทำให้สูญเสียทรัพย์และทำให้เกิดความอับอายอีกด้วย คุณทัชยาเล่าให้ฟัง บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรู้จักชอบพอคบหากับนายณัฐพัฒน์มานานกว่า1 ปีแล้วต่อมานายณัฐพัฒน์ก็ไปหาคุณแม่เอ่ยปากขอตนแต่งงานเสนอให้สินสอด 300,000 ทองรูปพรรณหนัก 5 บาทนะคะคุณแม่ก็ย้อนถามลูกสาวว่าแล้วลูกล่ะอยากแต่งงานกับนายณัฐพัฒน์ไหมนะคะคุณทัชยาก็ด้วยความรักก็ตอบตกลงว่าจะแต่งงานกันนะคะก็ไปดูฤกษ์ดูยามค่ะตกลงจัดงานกัน 12 พฤษภาคมใจบ้านของคุณแม่ในเมืองลพบุรีจัดงานพิธีสงฆ์รดน้ำสังในช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะไปกินเลี้ยงที่สวนอาหารบัวทองนะคะแต่ว่านายณัฐพัฒน์เนี่ย ขอให้มารดาออกค่าใช้จ่ายจัดงานไปก่อนและเดี๋ยวจะคืนให้คุณแม่ก็เลยจ่ายเงินค่าจัดงานไป 240,000 บาท จนกระทั่งถึงเช้าเมื่อวาน วันแต่งงานนะคะคุณนัชยาก็บอกตื่นนอนตี 5ให้ช่างมาแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวใน 6 โมงเช้าหน้าตาสวยทีเดียวนะคะจากนั้นก็เฝ้ารอนายณัฐพัฒน์แห่ขันหมากจะมาที่บ้านตอน 7 โมงครึ่ง รอแล้วรอเล่าก็ไม่มาไม่มีวี่แววทั้งขันหมากทั้งตัวว่าที่เจ้าบ่าวโทรศัพท์ไปหาก็ปิดเครื่องก็เลยเดินทางไปที่บ้านนะไปกับแม่กับญาติอีก10 กว่าคนไปถึงไม่พบนายณัฐพัฒน์เจอบิดามารดาของนายณัฐพัฒน์ค่ะลองสอบถามพ่อแม่ของแฟนพ่อแม่แฟนบอกว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าลูกชายจะแต่งงานและตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละค่ะคุณทัชยาถึงได้มั่นใจว่านายณัฐพัฒน์นี่คงจะหลอกเรื่องแต่งงานก็เลยไปแจ้งความนะให้ช่วยติดตามตัวมาคุยตกลงกันเพราะว่าต้องเสียทั้งค่าใช้จ่ายจัดงานแล้วที่สำคัญคืออายแจกการ์ดแต่งงานไป100 กว่าใบทางตำรวจบอกอย่างนี้ค่ะสอบสวนสอบประวัติในเบื้องต้นนายณัฐพัฒน์เนี่ยเคยมีภรรยามาแล้ว3 คน แต่ก็มีแล้วเลิกมีแล้วเลิกเนี่ยนะคะ3 คนจนมาเจอกับผู้เสียหายเจ้าหน้าที่ก็ต้องออกหมายเรียกนะให้นายณัฐพัฒน์เนี่ยมาพูดคุยเจรจากับผู้เสียหายต่อไปคงจะไม่ต้องนึกภาพกันเลยนะคะว่าพอทั้งคู่มาเจอหน้ากันอะไรจะเกิดขึ้นหลอกกันได้ยังไงนะคะแสดงว่าไม่ได้รักกันจริงแน่นอนนะมาทำกันแบบนี้